ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับแฟนๆที่ติดตามที่ดินสวยๆของผมนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำที่สวยๆอีกแปลงหนึ่งราคาไม่สูงอยู่ในชุมชนนะครับ อยู่ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับผมอยู่ที่ตำบลหนองยาวนะครับอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ เราเดินทางตามสายเอเชีย เจอแยกหนองเบนนะครับ ไฟแดงแยกหนองเบนเลี้ยวซ้าย เข้าไปสู่ตัวอำเภอลาดยาวนะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางกว้างขวางนะฮะการคมนาคมขนส่งสะดวก บริเวณนี้นะครับจะมีตลาดโรงสีนะครับ ตลาดนัดชื่อดังของตัวอำเภอลาดยาว แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีสินค้ามากมายมาเที่ยวชมกันได้นะครับ เราเดินทางตามถนนลาดยาง เข้าไปสู่ตัวอำเภอลาดยาวนะครับ ซ้ายมือจะเป็นวัดศรีอุทุมพรหรือที่รู้จักกันนะครับว่าหลวงวัดหลวงพ่อจ้อยเกจิชื่อดังของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วัดนี้อยู่บริเวณเทือกเขาหลวงนะครับ เป็นที่สักการะบูชานะครับ เป็นวัดสำคัญของชาวอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์และอำเภอเมืองนะครับ เราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ ตามถนนลาดยาง เจอป้ายนะครับ วัดหนองนมวัวนะฮะเราเลี้ยวซ้ายเข้าไป ซึ่งวัดหนองนมวัวนะครับ ถ้าเกิดใครดูละครช่องสามนะครับ เรื่องทุ่งเสน่หาก็จะปรากฏอยู่ในละครเรื่องนั้นด้วยนะครับ นั่นคือวัดหนองนมวัวนะครับ ซึ่งเป็นวัดสำคัญของอำเภอลาดยาวนะครับ หน้าวัดก็จะมีตลาดนัดชุมชนนะเราเห็นฮะนี่คือป้ายวัดหนองนมวัวนะครับ เราเลี้ยวซ้ายตามถนนลาดยางนะครับ ข้างกำแพงวัดไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยเป็นชุมชนเป็นตลาดเลยนะครับ ตรงนี้วัดหนองนมวัว รู้จักกันดีนะครับ เราเดินทางตามถนนลาดยาง เข้าไปในหมู่บ้านนะครับสองข้างทางก็จะเป็นกลุ่มหมู่บ้าน แล้วก็ไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ บริเวณนี้น่าอยู่นะครับ เป็นชุมชนน่าอยู่เลย เราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับนะเห็นวิวเขาหลวงสวยงามนะครับ ช่วงนี้ฝนตกลงมาเยอะนะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ปลูกต้นข้าวกำลังเขียวขจีนะครับ ซ้ายมือก็เป็นอาคารพาณิชย์นะครับ เราเดินทางตามถนนลาดยางเข้าไปเรื่อยๆ ขวามือนะครับจุดสถานที่สำคัญก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลหนองยาวนะครับ ใกล้ที่ของเราแล้วนะครับ ที่ของเราอยู่ที่ตำบลหนองยาวอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์นี่เองนะครับจะเห็นสังเกตเห็นว่าไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ บริเวณนี้และซ้ายมือช่วงนี้ฝนตกลงมาเยอะน้ำเยอะมากเลยครับ ก็ใครปลูกข้าวไว้ช่วงนี้บริเวณนี้ก็อุดมสมบูรณ์ ที่ดินของเราอยู่ในชุมชนนะครับ เราผ่านวัดหนองยาวซ้ายมือเนี่ยนะครับ ใกล้ถึงที่ของเราแล้วเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะเห็นไหมบ้านทรงไทยสวยงามมีร้านค้าสองฝากฝั่ง ชุมชนค่อนข้างหนาแน่นเลย ไฟฟ้า ประปาพร้อมอินเทอร์เน็ตพร้อมนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ต สาม บี บี นี่ถึงที่ของเราเลยนะ เราเดินทางไปในชุมชนอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะครับ เดินทางไปนี่ครับ บริเวณขวามือจะเป็นสถานีอนามัยหนองยาวนะครับ หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองยาวนะ ที่ของเราอยู่ห่างจากอนามัยเนี่ยแค่ เจ็ดสิบ เมตรแค่นั้นเองนะครับเนี่ยฮะ เราเลี้ยวขวานะครับ เป็นถนนคอนกรีตข้างรั้วอนามัยเข้าไป นิดเดียวนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ เมตร จะถึงที่ของเราแล้วครับเนี่ย ขวามือนี่คือที่ของเราแล้วนะครับ เนื้อที่ หนึ่งงาน สามสิบสาม ตารางวานะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับ วันนี้มานำเสนอที่สวยๆ ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เนื้อที่ หนึ่งงาน สามสิบสาม ตารางวา หรือ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตารางวา นะครับ พอปลูกบ้านเลยนะครับ นี่ครับ ที่แปลงนี้ หน้าที่ผมเอาธงแดงติดไว้เนี่ยนะครับ ยาวไปถึงธงแดงต้นนู้นนะครับ ที่ติดกับรั้วบ้านนู่นนะ ประมาณ สามสิบ เมตรได้นะฮะ หน้ากว้าง ถนนคอนกรีตหน้าที่ดินเนี่ย กว้างประมาณ สี่ถึงห้า เมตร ไฟฟ้าเห็นไหมครับ ไฟฟ้าอยู่หน้าที่เลย ประปา ผ่านหน้าที่เลยนะ ประปาเห็นไหมครับ อันนี้ ประปานะ อันนี้ของอีกบ้านหนึ่งนะครับ ที่อยู่ข้างที่เรา ซึ่งเมนหลักประปาก็ผ่านอยู่ข้างถนนนี่แหละนะ ถนนซีเมนต์กว้าง สี่ถึงห้า เมตร บริเวณโดยรอบเป็นชุมชนน่าอยู่นะครับ แล้วก็ห่างสถานีอนามัยหนองยาวแค่ เจ็ดสิบ เมตรนะฮะ เราเดินถึงเลยอนามัย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในที่กันนะครับ ที่แปลงนี้จะมีรั้วแล้วอยู่สองด้านนะฮะ ติดกับข้างบ้าน รั้วอีกด้านหนึ่งที่ติดกับอีกบ้านหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำแถมให้นะครับ ผมจะแถมรั้วให้นะฮะ บริเวณที่ว่าผมปักธงแดงไว้ ผมปักธงแดงไว้ทั้งสี่มุมเลย และบริเวณที่เนี่ยก็จะมีต้นไม้อยู่หลายต้น เป็นต้นไม้ที่เจ้าของเดิมปลูกไว้นะครับ เราก็ใช้ประโยชน์ต่อได้เลยนะ อันนี้ ก็จะมีพวกต้นไม้ที่ให้ผลผลิตแล้วก็มีนะฮะ อย่างเช่นมะนาว มะพร้าวนะ มีส้มโอด้วยนะ ฟักแฟงแตงโมนี่ปลูกเอาเองนะครับ นี่ฮะ นี่ธงแดง ตรงเนี้ยเป็นหลักเขตที่ติดกับที่แปลงหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะสร้างกำแพงให้นะฮะ ส่วนด้านท้ายเนี่ยมีกำแพงของ อ่าบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่แล้วเนอะส่วนด้านข้างด้านนู้นที่เป็นผ้ามุ้งสีฟ้านั่นก็เป็นอีกบ้านบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งมีรั้วอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวด้านเนี้ยเดี๋ยวผมจะตีรั้วนะครับ ก็จะมีรั้วครบสามด้านนะครับ เนี่ยติดกับบริเวณบ้านหลังนี้ แต่เดี๋ยวผมจะทำรั้วให้นะครับ นะนี่ฮะมีบริเวณในที่นะครับ มีต้นมะม่วงนะฮะเนี่ยนะฮะนี่ต้นมะนาว มะนาวนี่กำลังให้ผลเลย มะนาวเป็นมะนาวน้ำหอมนะฮะอันเนี้ย อันนี้ต้นมะม่วงนะฮะ พร้อมดูแลให้ผลผลิตได้เลย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในอีก มีมะม่วงอยู่ สองสามต้นนะฮะ น่าจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ อันนี้ก็พร้อมให้ผลผลิตเลย นะครับ เดินเข้าไปเรื่อยๆ อันนี้ส้มโอนะ ส้มโอ ส้มโอก็ น่าจะให้ลูกได้แล้วล่ะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่หน้าของเขา มีต้นมะพร้าวนะฮะ ต้นมะพร้าวก็มีลูกแล้ว นี่ต้นมะม่วง ให้ผลผลิตได้เลยเนี่ยต้นมะพร้าวดูแลให้ดีก็มีลูก ให้รับประทานให้กินได้เลยเนาะ อันนี้เรามาถึง นะครับอีกจุดหนึ่งซึ่งมีต้นไม้เยอะเลยนะครับเป็นไม้ผลอันนี้เป็นไม้ยืนต้นนะผมไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะครับอันนี้เป็นไม้ยืนต้น มีต้นไม้ใหญ่แถมให้หลายต้นเลยนะครับ บริเวณที่เนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีรั้วอยู่สองด้านแล้วด้านข้างนะฮะก็ ด้านทิศตะวันออกนะจะเป็น ด้านนี้ฮะจะเป็นรั้วสีฟ้าเนี่ยจะเป็นของอีกบ้านหนึ่งซึ่งเขาทำรั้วไว้แล้ว ด้านทิศตะวันตกจะติดกับอีกบ้านอีกหลังนึงเดี๋ยวซึ่งผมจะทำรั้วให้เดี๋ยวผมจะทำรั้วให้นะครับส่วนด้านท้ายด้านทิศเหนือนั้นน่ะ ก็มีรั้วอยู่แล้วนะครับที่ของเราเนี่ยหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพถ่ายมุมสูงกันนะครับ ผมจะตั้งกล้องไว้ตรงกลางที่แล้วหมุนสามร้อยหกสิบองศาเหมือนเดิมให้เห็นชุมชนโดยรอบเนี่ยฮะชุมชนโดยรอบเนี่ยก็จะเป็นชุมชนค่อนข้างหนาแน่นเลย มีบ้านด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวามีเพื่อนบ้านหมดนะครับแล้วบริเวณนี้ก็เป็นชุมชนเกษตรชุมชนน่าอยู่นะครับนี่บริเวณที่ดินของเรา นี่เป็นภาพถ่ายมุมสูงเดี๋ยวเราจะขึ้นกราฟิกให้ดูนะครับมีถนนหลายด้านเลย นะด้านด้านหลังนั่นนะเป็นถนนลาดยางที่จะมุ่งไปสู่ตัวอำเภอลาดยาวก็ได้นะด้านหน้าที่เรามาจากวัดหนองน้ำวัวเห็นไหมครับนะชุมชนแน่นแน่นเลยชุมชนหนาแน่นเลยนะครับและเป็นถนนลาดยางซึ่งถนนลาดยางเส้นนี้สามารถตรงไปอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีได้เนี่ยเห็นไหมฮะสภาพแวดล้อมโดยรวม ชุมชนน่าอยู่นะฮะมีวิวเขาเห็นไกลๆนั่นก็คือเทือกเขาหลวงเทือกเขาที่ผมพูดถึงบ่อยๆของจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นเทือกเขาที่มีความสวยงามนะครับมีความ เขียวขจีทั้งปีนะและเป็นชุมชนบริเวณนี้จะเป็นชุมชนเกษตรช่วงนี้ก็ทำนากันได้ดีเพราะว่าฝนลงมาดีเลยครับช่วงท้ายฤดูฝนเนี่ยฝนลงมาเยอะนะครับทำนากันได้ดีเลยนะเนี่ยฮะชุมชนอยู่โดยรอบเลยค่อนข้างหนาแน่นเลยนะครับ นะเนี่ยเรามองลงมาชุมชนค่อนข้างหนาแน่นไฟฟ้ามีนะครับถนนลาดยางหลายเส้นเลยนะครับเห็นไหมครับถนนลาดยางหลายเส้นเลย แล้วก็ถนนคอนกรีตนะครับประปาพร้อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตพร้อมเนื้อที่หนึ่งงานสามสิบสามตารางวารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าติดถนนคอนกรีตประมาณสามสิบเมตร ราคาบอกขายนะครับผมบอกอยู่ที่ สองแสน บาทต่อรองได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำรั้วแถมให้อีกด้านหนึ่งที่ติดกับบ้านคนนะฮะ แล้วก็ค่าภาษีค่าโอนก็เดี๋ยวผมออกให้หมดเลยนะเพราะฉะนั้น สองแสน บาทเนี่ยกำเงินมาได้โฉนดได้ที่ไปนะครับนี่ถนนหน้าที่เนี่ยกว้างประมาณ สี่ถึงห้า เมตรอันนี้ไฟฟ้านะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่หน้าที่เลยต่อเข้าที่ได้เลยประปาอยู่หน้าที่เลย นะครับ และแถวนี้นะครับก็จะมีระบบเก็บขยะนะเก็บขยะก็คือเทศบาลมีรถเก็บขยะด้วยนะบริเวณนี้เพราะนั้นสะดวก เดี๋ยวเราจะเดินดูตามธงนะครับนี่คือธงแดงต้นที่หนึ่งที่ผมปักติดกับรั้วบ้านนี้นะครับที่เป็นสแลนสีฟ้าเมื่อกี้นี้นะครับเนี่ยด้านหน้ากว้างยาวมาถึงธงแดงต้นนี้นะฮะ หลักหินจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็รั้วที่ผมจะทำอีกด้านหนึ่งก็จะเริ่มบริเวณนี้แหละแล้วก็ยิงตรงไปด้านท้าย นะติดถนน นี่ธงแดงต้นที่สองไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูธงแดงอีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวบริเวณนี้เดี๋ยวผมจะทำรั้วให้นะครับจะได้กั้นเขตจากบ้านติดกันเนาะจะได้เป็นสัดส่วนมีรั้วสามด้านตรงนี้จะมีหลักหินอยู่เลยนะครับหลักหินแล้วผมเอาธงแดงมาปักนะครับเป็นกอตะไคร้ ด้านท้ายก็จะเป็นรั้วของอีกบ้านหนึ่งนะซึ่งอยู่ติดกันเห็นไหมฮะเขาปลูกกล้วยปลูกผลไม้งดงามนะฮะบริเวณนี้ดินดีน้ำดีนะครับ นี่ฮะบริเวณในที่แล้วอีกธงแดงต้นที่สี่อยู่บริเวณนี้ติดกับรั้วนะครับบ้าน สีอ่าสแลนสีฟ้าเนี่ยนะฮะ เนี่ยแล้วก็ยาวไปถึงธงแดงต้นที่หนึ่งเลยนะครับที่ของเราจะฮะติดเนี้ยรั้วยาวไปถึงธงแดงต้นที่หนึ่งเลยไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ บริเวณนี้อ่าจะล้มนิดนึงครับไม่เป็นไรครับเราทำได้เพื่อท่านผู้ชมนะครับ นี่ฮะเราเดินไป ตาม ด้านข้างนะฮะรั้วด้านข้างที่เขาเอาสแลนสีฟ้ามาขึงไว้นี่คือที่ของเรานะครับติดรั้วนี่แหละตรงไปยาวไปถึงธงแดงต้นที่หนึ่งนู่นเลยครับ อ่า ยาวๆไปเลยฮะเห็นต้นไม้เยอะเลย นะต้นน้อยหนาก็มีนะให้ผลผลิตและต้นชะอมมาปลูกผักปลูกอะไรนี่สบายเลยนะครับบริเวณนี้เนี่ยน้อยหนาก็งาม ครับวันนี้ผมมานำเสนอที่สวยๆเนื้อที่หนึ่งงานสามสิบสามตารางวาหรือหนึ่งร้อยสามสิบสามตารางวาที่ตำบลวังยาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์จุดเด่นนะครับอยู่ในชุมชนอยู่ใกล้อนามัยมีวัดมีโรงเรียน ไฟฟ้าประปาพร้อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตพร้อมนะครับครบเลยราคา สองแสน บาทต่อรองได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมแถมรั้วให้หนึ่งด้านนะครับแล้วก็ค่าภาษีค่าโอนอยู่ที่ผมนะถูกสุดๆนะครับเราเอาของดีมาให้นะครับเพราะฉะนั้นมาซื้อที่กับผมขอบอกว่าที่ของผมนั้น ดีถูกแน่นอนตีธงครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับแล้วเจอกันครั้งใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ